สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ ทอแทนคนเดิมในช่องทออ Channel นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรา วันนี้นะครับ แทนจะมาสอนทำเหลา กุ้งสด เอ้ยผิด กุ้งสุกบวก ปลาหมึกนะครับ หนวดปลาหมึกวันนี้เรามีหนวดปลาหมึกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบของเราก่อนนะครับอ่ะโอเค วัตถุดิบของเรานะครับเนี่ยครับวัตถุดิบหลักของเราเลยครับ ก็จะเป็นหนวดปลาหมึกที่ลวกสุกแล้วก็กุ้งสุกๆเลยนะครับ แล้วก็นี่จะจะมีพริกกระเทียม แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นผักกระเฉด อันนี้ผักชีฝรั่งแล้วก็มะเขือเทศมะนาวนะครับ ที่เป็นมะนาวสดเลย แล้วก็ถัดมาอีกจะเป็นน้ำปลาร้าของเรานะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยและอร่อยที่สุดเลยนะครับ อันนี้จะเป็น น้ำตาลปี๊บนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่กัน ส่วนถัดมาก็จะเป็นน้ำกระเทียมดอง แล้วก็อันนี้จะเป็น ผงชูรสผงนัวนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่พริกกับกระเทียมกันเลยนะครับ นี่ครับ เทลงไปเลย เทเข้าไปเลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็มาตำ ตำให้พริกกับกระเทียม ละเอียดพอดีนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก อ่ะโอเค ตอนนี้ละเอียดหมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาใส่ น้ำปลาร้าของเราเลยนะครับ เทลงไปเลยนี่ครับ เทลงไปเลย นี่ครับ เราก็มาใส่ผงนัวของเราเทลงไปเลยครับ เนี่ยครับ เอาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มาใส่น้ำ กระเทียมดอง เนี่ยครับ เทเข้าไปใส่ ไปอ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำตาลปี๊บของเรานะครับเนี่ยครับน้ำตาลปี๊บ เขี่ยลงไปเลยครับทุกคน อ่ะ เราโขลกโขลกน้ำตาลปี๊บให้ละลายก่อนก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราทีนี้เรามาใส่มะนาวบีบลงไปบีบเข้าไปทั้งเปลือกเลยนะครับ บีบไปเลย อ่ะครับเอาแล้วแต่ความชอบของคุณเลยนะครับ อ่ะโอเคแล้วเราก็มาใส่มะเขือเทศใส่ลงไปเลยนะครับ ยั่วๆเลยนะครับยั่วๆเลยครับ นะครับ นะครับคลุกเข้าไปแล้วก็ตามด้วยผักของเรา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเอากุ้งกับปลาหมึกใส่ลงไปก่อนดีกว่าอ่ะโอเคนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาใส่เลยอ่ะเราหยิบเลยนะครับ มือที่สำคัญนะครับอย่าลืมมือเราต้องล้างทุกครั้งนะครับ ที่เราทำกับข้าว เนี่ยครับ ใส่ลงไปเลยเนี่ยครับเทลงไปเลย เนี่ยครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเรามา คนกันเลย เนี่ยครับเราคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยเห็นไหมครับอืม นะครับเดี๋ยวเราก็ตามด้วยผักของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับผักกระเฉด ผักชีฝรั่งนะครับ เราใส่เข้าไปเลยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ เนี่ยนะครับ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานนะครับทุกคน ไปดูกันนะครับ ตักใส่จาน โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ตักลงจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลากุ้งหมึกของเรานะครับดูเลยครับผม เป็นไงมั่งน่าทานไหมเอ่ย อืม on top ด้วยสตอจากภาคใต้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมากินให้ดูเป็นพอประมาณนะครับอ่ะผมจะใช้มือเลยนะครับครับใช้มือกินเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินกุ้งก่อนเลยนะครับ ยั่วๆเลยครับ อืม อืม ตามด้วยผักนะครับ แล้วก็สตอหนึ่งลูก อืม อร่อยมากๆครับอร่อยอย่างบอกไม่ถูกเลยครับเดี๋ยวผม ฟินมากเลยครับ แซ่บแซ่บมากๆถึงเครื่องเดี๋ยวผมจะลองกินหนวดปลาหมึกนะครับ หนวดปลาหมึกใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ๆนี่ครับใหญ่ๆหนวดใหญ่ๆเลยครับที่เราไปซื้อมาเนี่ยครับ อืม อ่ะ เดี๋ยว ลองกิน อืมตามด้วยผักเหมือนเดิม อืม อืม ฟินมากเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อน อย่ายังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe แล้วก็ คอมเมนต์ให้กำลังใจเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ เหลาหมึกกุ้งให้พี่ๆทางบ้านไปลองทำดูง่ายมาก อร่อยด้วย สุดยอด อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย